ฝีมือคุณใช่ไหม
อะไร
ไอ้คลิปที่มันหลุดออกไปเนี่ยฝีมือคุณใช่ไหมบัว บัว โน้ตบุ๊กเก่าของผมเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้อยู่ตลอดนะคุณเป็นคนเอาคลิปออกไปปล่อยใช่ไหม บอกผมมาสิว่าใช่ไหม คุณเป็นคนปล่อยคลิปนั้นใช่ไหมบัวฝีมือคุณใช่ไหม
บัวแค่ส่งคลิปให้คนที่ศาลากลาง แต่คงมีคนเกลียดคุณพอๆกับบัวมั้ง ก็เลยเอาคลิปนี้ไปเปิดกลางงานแบบนั้นนะ
คุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรลงไปอะ
รู้สิแล้วก็ตั้งใจด้วยเพราะคนอย่างคุณสมควรแล้วต้องโดนแบบนี้
ทุกวันนี้ทำลายชีวิตผมให้มันชิบหายยังไม่พออีกเหรอจะปล่อยให้ผมมีความสุขบ้างไม่ได้หรือไงบัวผมกำลังจะได้เป็นผู้ว่าของสันบุรีอ่ะแต่ตอนนี้ผมถูกพักราชการไปแล้วคุณทำทุกอย่างพังหมดแล้วคุณรู้ไหม
คุณนั่นแหละที่ทำทุกอย่างพังไม่ต้องมาโทษบัว จะทำอะไร ไม่จะทำอะไรถ้าเข้ามานะบัวแจ้งตำรวจด้วยคอยดูนะคราวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมแน่ เอาสิ
คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างคุณต้องกลับไปแก้ไขให้ผม
คุณเลวเองคุณก็รับผิดชอบเองสิ รู้ไหมว่าตอนแรกที่บัวเห็นคลิปอะ บัวตกใจมากเลยนะเมธบัวไม่คิดเลยว่าผู้ชายที่บัวเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วย จะเห็นแก่ได้แบบเนี้ย แต่พอคุณทำตัวเลวขึ้น บัวก็ยิ่งรู้สึกสมเพช ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณถึงไม่เลือกบัวกับลูกแต่ไปเลือกชู้ที่ทำให้คุณได้ตำแหน่งใหญ่โตอย่างที่คุณต้องการอะ
ผมทำเพื่ออนาคตผมผิดตรงไหนบัวเป็นใครใครก็ทำแบบผมทั้งนั้นแหละ
นั่นก็ดีแล้วที่เราเลิกกันนะ นดจะได้ไม่ต้องมีพ่อเลวๆอย่างคุณ
คุณต้องกลับไปแก้ไขทุกอย่าง คุณต้องออกไปขอโทษเข้าใจไหมคุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้บัว จะไปไหน คุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้ คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างคุณไม่เข้าใจผมแต่คุณทำลายชีวิตผมแบบนี้ไม่ได้บัวคุณต้องออกไปขอโทษผมบอกว่าคุณต้องออกไปขอโทษไง คุณจะทำลายชีวิตผมแบบนี้ไม่ได้บัว นนท์ นนท์ลูก โน้ต คุณตั้งใจใช่ไหมบัว คุณตั้งใจให้ลูกมาเห็นว่าผมทำร้ายคุณแบบนี้ใช่ไหมลูกจะได้เกลียดผมอะ
จะบ้าเลยไงแม่
คุณมันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน คุณวางแผนทุกอย่างทำให้ชีวิตผมนี่ไม่เหลืออะไรแล้วอะพอใจยัง โน้ตลูก โน้ตครับ
พ่อออกไป
โน้ต
รถเกลียดพ่อ
ไม่นะลูกนะ โน้ตนี่ฟังพ่อนะลูก
รถไม่อยากเห็นหน้าพ่อ ไม่ รถเกลียดพ่อ แม่เป็นอะไร แม่เจ็บเลย
ว่าไงเมธ ใช่กระเป๋าใส่นามบัตรคุณอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
คุณเอามาให้ผมหน่อยสิ ผมอยู่ที่ร้านกาแฟของไอโอในห้าง เข้าซอยทางลัดเรียง
เข้ามาแล้วเนี่ย
เอ่อ บัว ไม่ต้องมาแล้วล่ะนะ คุณกลับรถแล้วก็ออกจากซอยนั้นไปเลย นะ
อะไรของคุณเมธนี่บัวก็รีบให้แล้วไง เดี๋ยวคุณมารอรับข้างหน้าแล้วกันบัวมากับลูกจะได้รีบไปรีบกลับ
ลูก นี่ รถอยู่ในรถกับคุณเหรอ
ใช่ บัวคุยกับลูกแล้วลูกอยากมาลาคุณอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่บัวฟังผมผมบอกเลยครับว่าไม่ต้องมาให้ให้กลับรถออกจากซอยนั้นไปเลยออกไปจากซอยนั้นนะบัวนะ คือ ฟังผมนะบัวมีคนดักรอคุณอยู่อะ มีคนดักรอคุณอยู่นะบัวบัวอย่ามาออกไปจากซอยนั้นแล้วแล้วแล้วหนีไปเลยพาลูกหนีไป บัวบัว บัวได้ยินผมไหมบัวโน้ตลูก วันนั้นผมลืมกระเป๋าใส่นามบัตร ผมเลยโทรบอกให้บัวบงกช เอาออกมาให้ผม
และคุณโทรไปพูดกับคุณบัวบงกชว่ายังไงครับ
ผมนึกขึ้นได้ว่า บัวบงกชเขาชอบใช้เส้นทางลัดเส้นนั้น ผมก็เลยโทรไปบอกว่าอย่าไปทางนั้น เพราะถนนมันเปลี่ยวแล้วก็อันตราย แล้ว เพิ่งไม่นานมานี่ก็ เพิ่งจะมีข่าวว่าปล้นแล้วก็ฆ่ากันในซอยนั้นครับ
ตำรวจในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยานให้การว่าคุณให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของจำเลยที่หนึ่ง ที่เป็นมือปืนและคนที่ลักพาตัวลูกและภรรยาของคุณไป ถ้าคุณไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขา คุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
ผมรู้จักกับเขาครับ เพราะเขาเคยทำงานให้พ่อตาผม ผมเลยเอะใจว่า เขาจะไปดักทำร้ายอดีตภรรยาและลูกชายผม เพื่อแก้แค้นผมครับ คือว่าพวกเขาเคยมีปัญหากับพ่อตาผม แล้วก็ทะเลาะกับผมด้วย พวกเขาคงแค้นนะครับ ก็เลยตั้งใจที่จะทำร้ายบัวบงกชแล้วก็ลูกชาย เพื่อที่จะซัดทอดความผิดมาให้ผม ทั้งๆที่ผมไม่รู้อะไรเลย
ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยบอกกับศาลชัดๆอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าวันนั้น คุณโทรไปพูดกับคุณบัวบงกชว่ายังไง
ผมโทรไปบอกว่า ว่าให้กลับรถแล้วก็อย่าใช้เส้นทางนั้นเพราะว่ามันอันตราย
แต่คุณบัวบงกช ให้การบอกว่าคุณพูดชัดเจนนะครับ ว่าให้เธอรีบพาลูกออกมาจากซอยนั้น เพราะมีคนดักทำร้ายอยู่ คุณทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
ผมไม่ได้พูดแบบนั้น บัวเขาเข้าใจผมผิดไปเองครับ บัวเขาอคติแล้วก็เกลียดผมที่ ที่ผมทิ้งเขากับลูก ก็เลยพร้อมที่จะ เลยพร้อมที่จะเข้าใจว่าผมจะทำร้ายเขา
พ่อโกหก
โนต
วันนั้นพ่อไม่ได้พูดแบบนี้ ผมอยู่กับแม่ด้วย ผมได้ยินพ่อบอกให้แม่หนีไป มีคนดักทำร้ายแม่ พ่อรู้เพราะพ่อเป็นคนจ้างพวกเขามาฆ่าเรา
โน้ตโน้ตไม่ได้ลูกโน้ตนั่งนั่งก่อนในศาลพูดแบบนี้ไม่ได้โนต
เงียบ
พูดอะไรเนาะ อย่าใส่ร้ายพ่อสิ แม่บัว เธอสอนให้ลูกพูดใช่ไหมเนี่ย
นนท์พูดความจริงย่าจะด่าแม่ พ่อต่างหากที่ทำผิดพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงอะพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหกพ่อไม่พูด
โนต
ขอให้ผู้ที่ไม่ได้สังเกตการณ์ในห้องพิจารณาคดีอยู่ในความสงบ และจำเลยได้เบิกความจนเสร็จสิ้นก่อน
พ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหก
รถมากับ
พ่อไม่พูดความจริงนะ
โนตโนตโนต
ไหนพ่อบอกว่าคนโกหกเป็นคนไม่ดีไงแล้วพ่อโกหกทำไม ต่อไปนี้น้องจะไม่เชื่ออะไรพ่อแล้วพ่อเป็นคนไม่ดีน้องไม่อยากเห็นหน้าพ่อ น้องไม่อยากได้พ่อแบบนี้น้องเกลียดพ่อน้องเกลียดพ่อ น้องเกลียดพ่อน้องเกลียดพ่อพ่อโกหกพ่อเป็นคนไม่ดีน้องไม่อยากเห็นหน้าพ่อน้องเกลียดพ่อน้องเกลียดพ่อ
ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายาม
ละครสงครามสมรส ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป oneD
คำถามจนได้สบตาของเธอคนนั้นก็ทำให้ฉันได้เชื่อในคำว่ารักอีกครั้ง ให้ชีวิตฉันมีความหวัง เพราะเธอ